จิวะ
โอไฮโอ
วันนี้ถามว่าจะมาทำอะไร มาโชว์ไอติม
ไอติม
ไม่ใช่ วันนี้จะ
เป็นไรครับปวดหัวไม่สบายหรือว่าแพ้ใจ
มาบอกว่ามา เรียนพิเศษวันเสาร์นะคะ มาเรียนโอเน็ตแต่ว่าเมื่อวันจันทร์เนี่ยได้สอบ Pre-O-Net ไปนะคะ Pre-O-Net ก็คือมันจะเป็นข้อสอบแบบว่าง่ายกว่าโอเน็ตนิดนึง แต่ถ้าโอเน็ตมันจะยากกว่า Pre-O-Net นะคะ Pre-O-Net นี่ก็คือแค่ทดสอบความรู้ของเราว่าเราพร้อมที่จะเตรียมพร้อมแล้วก็รับรองต่อข้อสอบโอเน็ตหรือเปล่านะคะก็ทางหลิวก็จะขอชี้แจงอะไรนิดนึงนะคะว่าตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปนะคะ เพราะว่าเน็ตบ้านเนี่ยใช้ไม่ได้นะคะ
ก็ ถ้าเกิดอัพคลิปได้เดี๋ยวคุณหลิวเขาอาจส่งมาให้มุกเองเดี๋ยวให้มุกอัพคลิปทุกคนก็คอยติดตามเดี๋ยวว่า เดี๋ยว ถ้าเกิดคุณหลิวว่างเขาอาจจะ ร้องเพลงแข่งกับมุกนะคะ
ค่ะถ้า
ส่วนเรื่องเพลงคนละเพลงอะค่ะ
แต่ขอย้ำก่อนนะคะว่าถ้าว่างเพราะว่าถ้าคือช่วงนี้ต้องเตรียม สอบต้องเตรียมสอบโอเน็ตเนาะแล้วก็ต้องเตรียมสอบกลางภาคด้วยทั้งภาษาจีนทั้งกลางภาคทั้งโอเน็ตมันมีหลายอย่างอยู่รวมอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยว่างนะคะ
ให้เบอร์ไหม เอาเบอร์ป่ะ
เอาเบอร์เหรอ ก็ได้ เอาเบอร์ของคุณมุกก่อนก็ได้
งั้นก็ ให้เวลา10 วิเตรียมกระดาษและดินสอนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคนะคะเบอร์ของคุณมุกเลยค่ะ
โอเค งั้น บอกคุณหลิวก่อนดีกว่าของคุณหลิวก่อน
โอเค 0992526447 ค่ะ
ย้ำด้วยดิเผื่อเขียนไม่ทัน บอกคนละตัว
0992526447 ค่ะ
ส่วนเบอร์ของมุกก็คือ 0874375408 นะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรหรือว่า ไงดี หรือว่าอยากให้แคสเกมอะไรประมาณนี้อ่ะ
ก็โทรมาได้
ต้ องขอดูก่อนนะคะ
แต่ว่าต้องดูก่อน
ส่วนมุก ไม่มีคอมส่วนคนอื่นเขามีคอมพอดีว่าซื้อคอมมาแล้ว ไอ้นี่ อย่ายั่วคนดิ
อร่อยนะ เดี๋ยวตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ประมาณ เที่ยงกว่าๆเดี๋ยวจะอัพคลิปตอน 2 ทุ่ม เยอะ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 
ยั่วอารมณ์ให้ทุกคนอยากกิน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวไอ้นี่ เอาคลิปลง
เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าว่างๆเดี๋ยวเอาคลิปลงให้นะคะ
งั้นก็ขอแค่นี้ก่อนค่ะ
ไฮโยนาระ
ไซนาราบ๊ายบาย